Hello สวัสดีค่ะ กลับมาพบ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม รับฟังกับช่อง YouTube น้อยๆของเรานะคะ ค่ะ วันนี้ก็ เราจะหยิบประเด็นเรื่อง กุนซือเนื้อหอมโด่งดังคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปคนหล่อของเรานี่เองค่ะ ก็ นี่เป็นคลิปแรกของอลอัวนะคะ จะว่าไปแล้วก็ไม่ใช่คลิปแรกเนาะ ก่อนหน้านี้ก็ทำคลิปออกมาได้ สักพักแล้วแต่ก็เพิ่งเริ่มหัดทำยังไงก็ฝากเพื่อนๆ คอมเมนต์ติชมได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะ วันนี้นาวจะมาพูดถึงกุนซือที่นอกจากจะเนื้อหอมและโด่งดังที่สุดในตอนนี้ ก็คือเจอร์เก้นคล็อปของเรานั่นเองเนาะ เพื่อนๆว่าไหม คำว่าสโมสร หงแดงอะ มันไม่ใช่แค่นักเตะหล่อนักเตะเทพ นักเตะนู่นนี่นั่นนะ คือ คำว่าลิเวอร์พูลอะด้วยความที่เราเป็น FC มานานเนาะ ยังไงเราก็ชอบทีมนี้อะ เชียร์มาตั้งแต่นู่น ตั้งแต่ที่ เอาง่ายๆก็ไม่ได้รู้อะไรมาก คือชอบอะ แต่จะชอบในยุคของสตีเวนเจอราร์ดนะคะ ชอบมากเลย ก็เสียดายเนาะที่วันนี้ไม่มีเขาแล้วเนาะ แต่ก็เอาเถอะ จะพูดถึงทีมลิเวอร์พูลอะ เมื่อก่อนเพื่อนๆเคยจะได้ยินเสียงล้อเลียนกันเนาะว่า เป็ดกงเป็ดกากอะไรเนี่ย คือฟังแล้วจี๊ดไม่เบาเลยเนาะ ใช่ นั่นมันเมื่อก่อน นั่นมันอดีตไง แต่ไม่ใช่ปัจจุบันนี้เนาะ เพราะปัจจุบันนี้ถ้าจะพูดถึงฟอร์มต่างๆในทีมในการเล่นอะ ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพ นักเตะทุกคนมีประสิทธิภาพค่อนข้างสุดๆแล้วอะ แต่ถ้ามองในฤดูกาลที่ผ่านมาในช่วง 2019 ถึง 20 นี้เนาะ จะถือว่า top 10 สุดๆ top 10 ยังไงน่ะหรอ ก็คือเราต้องยอมรับนะว่า บอสเจอร์เก้นคล็อปของเราเนี่ย ไม่ใช่แค่ perfect นะ เพื่อนๆว่าไหมหนังเหนียวสุดๆอะ หนังเหนียวก็คือกว่าคล็อปคนนี้จะหลอมแบบ คือพูดง่ายๆเขาสามารถผสมผสานนักเตะในทีมหงแดงอะเพื่อนๆ คือทำให้เดอะคอปกลับมาบินได้สง่างาม อีกครั้ง เพื่อนๆว่าไหม แต่ อ่ะพูดง่ายๆ ทุกวันนี้เนาะ ถ้าไม่มีโควิด โรคบ้าๆอะไรนี้เกิดขึ้นป่านนี้คงนั่งฉลองแชมป์กันไป นนเสียงฉลองแชมป์เสียงโหงเสียงแห่อะไรก็นะว่ากันไปนะเพื่อนๆ แต่ก็เสียดายเนาะ เสียดายในการรอคอยมานานกว่า30 ปี แต่เชื่อว่าเดี๋ยวสักวัน โรคร้ายๆโควิดหายเราคงได้กลับมา มีความสุขอีกครั้งอะเพื่อนๆว่าไหม นาวว่าทุกคนก็คงคิดแบบนาวเนาะ ช่วงนี้ก็ จะพูดถึงในเรื่องฟุตบอลก็คงเงียบๆหน่อยอะเพื่อนๆ เราก็คงได้แต่ดู เรื่องราวที่ผ่านมาเข้าไปค้นหาแบบนู่นนี่นั่นบ้างเนาะเพื่อนๆ คือคอบอลด้วยกันอะยังไงก็ ไม่รู้นะ ถามว่าเป็นผู้หญิงแต่ชอบดูบอลไหม ชอบดูนะแต่ว่าไม่ชอบเล่นการพนันนะคะ คือดูความชอบของเราเองอะ จริงๆการพนันนี่คือจะไม่ยุ่งอะ ชอบเพราะความเป็น FC อะ แพ้ชนะยังไงก็รัก เราไม่ได้รักที่แค่ว่านักเตะจะลงจะหล่ออะไรนะ คือมันชอบอะสไตล์ใครสไตล์มันเนาะ อ่ะยังไงก็ เพิ่งทำเป็นคลิปแรกเนาะเพื่อนๆมีอะไรคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะ อยากให้นาวทำคลิปออกมาในแนวไหนเพื่อนๆก็ แนะนำบ้างนะคะขอบคุณมากค่ะ